สวัสดีครับ ผมอาจารย์โยครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนเปลี่ยน capacitor กีตาร์ทรง Les Paul กันนะครับ หรือ capacitor Gibson ซึ่งมันมีความวุ่นวาย จริงๆแล้วมันก็มีความวุ่นวายมากกว่ากีตาร์ ทุกๆทรงนะครับ แล้วก็ อาจต้องใช้สมาธิในการดูคลิปนี้นิดนึงนะครับ แต่ก็จะพยายามอธิบายให้รัดกุมที่สุดแล้วกันนะครับ ส่วนกีตาร์ที่จะเอามาทำในวันนี้คือกีตาร์ Photogenic นะครับ ตัวนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นเกาหลีหรือเป็น Japan นะครับ แต่ก็งานก็น่าเล่นดีอะไรก็เล่นดีแถมราคาถูกมากๆด้วย แต่เนี้ยเสียงเขาค่อนข้างจะทึบแล้วก็จะ ฟังไม่ค่อยออกอะ <laughs> โน้ตไม่ค่อยเป็นเม็ดเท่าไหร่จะทู่ๆนะครับ ผมเรียกมันว่าทู่ๆตุยๆหน่อยนะครับ เนื้อกลางจะสักๆกระด้างกระด้างหน่อยเสียงกลางนะฮะ ทีนี้จะทำให้มัน bright ขึ้นด้วยการเปลี่ยน capacitor MP ของ Gibson แท้ๆ ปี 80 เข้าไปเลยนะครับ เป็นเซรามิก ตัวนี้จะทำให้เสียงใสขึ้น แล้วก็มีความชัดเจนและโปร่งมาก ถ้าเทียบกับ capa เดิมๆที่ติดมา แต่เดี๋ยววิธีขั้นตอนการเปลี่ยนเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาชมคลิปกันครับ <coughs> ครับ และก่อนที่ผมจะลงมือทำนะครับ ผมอยากให้ทุกๆท่านดูภาพวงจรนี้ก่อนนะครับ ภาพวงจรนี้หาดูได้ง่ายมากครับ เพียงแค่เราเข้า Google ไปแล้วก็ search คำว่าวงจร Gibson นะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือแบบวินเทจกับแบบ modern นะครับวินเทจก็คืออะไรนะที่เขียนว่า 5 ปี 57 หรือ 5 อะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็แบบ modern จะเห็นได้ว่าดูให้สังเกตตรงที่ capacitor นะครับ capacitor จะไม่มีขา ground นะครับ จะใช้ขาฝั่งหนึ่งเข้าไฟ ของ port tone แล้วก็อีกขาอีกฝั่งหนึ่งก็คือ เข้าไฟของ port volume นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อทั้งแบบวินเทจหรือแบบ modern นะครับ ส่วนสำหรับเจ้าเคสกีตาร์ตัวนี้เราจะต่อแบบ modern เลยแล้วกันนะครับ ลักษณะการต่อแบบ Gibson เดิมๆเนี่ยมันจะให้ character ของ capa เนี่ย ทำงานค่อนข้างได้ดีกว่า character ของ capa เกิดขึ้นได้ชัดเจนกว่า เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์วงจร capa วิเคราะห์วงจร กีตาร์ที่มาเดิมๆกันก่อนนะครับ โอเคครับ ทีนี้อาจจะดูซับซ้อนหน่อยเนะ เราจะมาเริ่ม อันนี้คือวงจรกีตาร์เดิมๆนะครับ กีตาร์เกาหลี กีตาร์ญี่ปุ่น กีตาร์จีนก็จะเป็นลักษณะนี้ สายไฟก็จะเป็นสายเทฟลอนธรรมดานะครับ ทีนี้เรามาดูตรงตัว capacitor capacitor เขาจะต่อแบบปกติเลย ขาหนึ่งไปเข้าไฟ อีกขาหนึ่งมาเข้า ground ซึ่งเดี๋ยวเราจะไม่เอาแบบนี้นะครับ พอเราถอดเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย เราจะเป็นขาหนึ่งเข้าไฟ แล้วก็อีกขาหนึ่งก็มาเข้าไฟที่ฝั่งนี้เลยนะครับ ส่วนสิ่งที่คุณจะต้องดัดแปลงคืออะไรครับ โอเค มาดูสายเส้นนี้ สายเส้นนี้คือสายไฟนะครับ อยู่ที่ขา 2 ของ port tone ลากยาวมาที่ขา ไปที่ขาอะไรล่ะ เดี๋ยว พยายามจะทำให้มองเห็นก่อนนะครับ มาที่ขา2ของ port ไฟ นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยพอ capa มันผ่านตรงเนี้ย มันก็สัญญาณ capa มันจะวิ่งตรงนี้นะครับ วิ่งเข้ามาผ่านตรงนี้ เข้าไปที่ port volume วิ่งผ่านสายเส้นหนึ่งมานะครับ มาเข้าที่ตัว volume ตัวนี้นะครับ มันก็เสียเวลาหลาย ๆ อย่างเนอะ สู้เราเปลี่ยนไปเลยดีกว่าครับ เราถอดแล้วเอา ขาทิ่มเข้าตรงนี้เลย แล้วก็มาทิ่มตรงนี้เลย เมื่อเวลาสัญญาณไฟจากปิกอัพมันเดินมาเนี่ย มันจะติดเข้า capa เต็ม ๆ เลยนะครับ ครับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ จะเห็นได้ว่าผมเอา capacitor ออกมาแล้วนะครับ แล้วผมก็หักขานี้มาค่อมเป็นกาวนะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ขาหนึ่งเนี่ยจริงๆไม่ต้องหักแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะหักก็ระวังกันหน่อย ถ้าไม่หักก็คือให้หาลวดประมาณขา capa เนี่ยครับต่อจ้ำจากจุดนี้ เข้าหาจุดนี้แล้วบัดกรีให้แน่น ทีนี้ก็เป็น กาวได้เรียบร้อยเหมือนกัน เพราะว่าบางทีการหักเนี่ยบางคน ไม่ระวังขาหักอีก ตรงนี้เดี๋ยวมันจะหักจริง ๆ นะครับ ตรงนี้เรียกว่าการงอไม้เฉย ก็แล้วกันนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะเอาสายไฟ ตรงนี้ออกเส้นนี้นะครับ ที่อยู่ที่ขา 2 ของ port tone นะครับ แล้วก็วิ่งมาหาขา 2 ของ port volume ผมจะเอาสายเส้นนี้ออกแล้วจะเปลี่ยน capa เข้าไปแทนนะครับสายออกไปแล้ว ทีนี้เราจะเอา capa นะครับนำกลับเข้าไปใส่ขาหนึ่งของ capa เข้าฝั่งนี้ ขาหนึ่งของ capa เข้าฝั่งนี้ และเราก็จะเอา ตรงนี้คือสายปิกอัพนะครับ สายสัญญาณ เส้นแดงนี่ต่อจำเข้าไปที่ขา 2 อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแต่ว่าในบางกรณีกีตาร์เนี่ยเขาใส่มาเนี่ย port มันมีการเป๋ เป๋ไปคนละทางอย่างเงี้ย อย่างนี้นี่คือผมขันให้หลวมไว้แล้วแหละ เป๋ไปคนละทางเงี้ยเวลาเราต่อทำงานเนี่ยมันจะยาก เราอาจจะต้องมีการถอดฝาครอบ port volume ออกนะครับ แล้วก็ ไขให้มันหลวมๆนิดนึง แล้วก็มาจัดระเบียบให้มันมาหากันอย่างนี้ มันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมครับ เวลาเราเดินสายไฟหรือว่าต่อขามันก็จะง่ายขึ้น นะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกัน เห็นไหมว่าขานี้เข้ากาวนะครับ ส่วนขานี้สายไฟมีหนึ่งเส้น วิ่งไปตรงนี้ถอดออก เอา capa เข้าไปอยู่แทนที่สายไฟเส้นนั้นๆเลยนะครับ ขาหนึ่งของ capa เข้าฝั่งโทน ขาหนึ่งของ capa เข้าฝั่ง port volume ขา 2 เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็เป็นสายจากสายสัญญาณจากปิกอัพหรือจาก selector ก็ดีนะครับ วิ่งมาเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเปลี่ยน capa แบบ Gibson นะครับ ทีนี้เรามาดูกลับมาดูย้อนดูของเก่าก่อน ก็ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือผมยังไม่ได้ทำเนะ เห็นไหมมีสายไฟอยู่แล้วก็มี capa คร่อมที่ port volume สายมัน โอเค เห็นนะครับเรารื้อออกทำแบบขั้นตอนนี้เลยนะครับ จำหน้าจำตากันเอาไว้เนอะ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ได้เป็น ประโยชน์นะครับดูอะไรที่เป็นประโยชน์กันบ้างนะครับโอเคสวัสดีครับ